ปี 69 ระวัง ทองคำเหวี่ยงเยอะนะ ขั้นต่ำขึ้น 5% สูงสุดอาจจะกระฉูด 30% น้องๆครึ่งหนึ่งของปีที่แล้ว แต่ถ้าเจอปัจจัยเสียแล้วเราก็ลงลึกได้ตั้งแต่-5ถึง-20%ในปี 2569 นะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ คิดถึงสมุนไพรไทย คิดถึงหงไทย
ปี 69 ระวัง ทองคำเหวี่ยงเยอะนะ ขั้นต่ำขึ้น 5%สูงสุดอาจจะกระฉูด 30% น้องๆครึ่งหนึ่งของปีที่แล้ว แต่ถ้าเจอปัจจัยเสียแล้วเราก็ลงลึกได้ตั้งแต่-5ถึง-20%ในปี 2569 นะครับ สภาทองคำโลกหรือว่า World Gold Council นะครับ WGC เนี่ยได้เปิดรายงานเกี่ยวกับแนวโน้มของราคาทองคำในปี 2026 หรือ 2569 นะฮะ ก็เป็นรายงานที่ออกมาตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับ รายงานชิ้นนี้ของสภาทองคำโลกเนี่ยเขาเรียกว่า World Gold Council 2026 Gold Outlook นะครับ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องว่าแนวโน้มที่มันจะมีผลกระทบต่อราคาทองคำในปีนี้ตลอดทั้งปีนี้ทั้งที่ตอนนี้มาได้ครึ่งเดือนของมกราคมแรกนี่นะครับไปแล้วครับทองคำบ้านเราขึ้น 6% นะนั้นต่างประเทศต้องมีน้อยๆเนี่ย 7% ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะก็น่าสนใจเพราะว่าธนาคารโลกเขาเปิดเป็นฉากๆให้เข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับคนที่จะดูเส้นทางทองคำปีนี้นะครับว่าจะไปต่อหรือจะทรุดหรือจะติดดอยหรืออะไรก็แล้วแต่เขาแบ่งเป็น3อย่างนะฮะอย่างแรกคืออะไรนะฮะ ปัจจัยหรือสถานการณ์ที่ทำให้ทองคำเนี่ยไปพอกลางๆไม่หวือหวาแต่ยังไงก็บวกกว่าปีที่แล้วอย่างแต่ยังไงก็เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วแม้ว่าจะไม่ได้สูงแบบ 64% ก็ว่าไปอันนี้สถานการณ์ที่1สถานการณ์ที่2เนี่ยคือโอ้โหดันราคาทองคำเลยฮะ เกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้สถานการณ์ต่อไปนี้เนี่ยยิ่งดันราคาทองคำกระฉูดเลยนะครับสถานการณ์สุดท้ายนะฮะคือสถานการณ์ที่ ตบราคาทองคำร่วงเลยฮะไม่ไปอย่างที่คิดเอาไว้เนี่ยมี3อย่างนะครับดูอย่างแรกที่เขาให้นะคือกรณีปัจจัยบวกกลางๆนะครับก็หมายถึงเศรษฐกิจในภาพรวมเนี่ยนะฮะมันไม่ได้ตกต่ำไปกว่าปีที่แล้วหรือแย่กว่าปีที่แล้วมากนักเอาเป็นว่าชะลอตัวแบบนิดๆเนี่ยนะครับเขาให้เหตุผลอยู่ตรงที่ว่า1เศรษฐกิจอเมริกานะครับ สมมติชะลอตัวนะเพราะพอชะลอตัวทำให้แบงก์ชาติอเมริกาต้องลดดอกเบี้ยต่อซึ่งก็เป็นไปได้สูงว่าปีนี้ยังไงเขาก็ลดดอกเบี้ยต่อแต่อาจจะไม่เยอะจะไม่แรงจะไม่ถี่เท่ากับปีที่แล้วนะครับต่อมาเนี่ยนะครับพอลดดอกเบี้ยเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะเงินเฟ้อที่ตอนนี้เริ่มอ่อนๆจะเข้าเป้าก็ไม่ได้กลับมาสูงเหมือนเดิมนะครับนั้นในสภาวะแบบกลางๆอย่างนี้นะครับปัจจัยร่วมอะไรที่ไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรมากเนี่ยนะฮะสภาทองคำโลกบอกว่าทองคำในตลาดโลก US ดอลลาร์จะเพิ่มระหว่าง 5-15% 5-15% นะครับอันนี้ถ้ามาสูตรนี้นะครับและก็อีกปัจจัยที่บอกว่าจะมีส่งทำให้ทองคำเคลื่อนประมาณ 5-15% ปีนี้นอกจากว่าเศรษฐกิจโลกชะลอตัวนิดนึงเกิดการลดดอกเบี้ยแบงก์ชาติของอเมริกาต่อเงินเฟ้อก็อ่อนๆไม่ได้กลับมาสูงเนี่ยแล้วก็การซื้อของธนาคารกลางกับทองคำยังมีต่อและมีธุรกิจอื่นๆจากประเทศจีนที่ได้ใบอนุญาตซื้อทองคำเช่นธุรกิจประกันภัยจากจีนต่อเพราะฉะนั้น 5-15% เป็นไปได้นะครับมาดูปัจจัยกับสถานการณ์ตัวที่2คือดันทองคำพุ่งแรงนะครับเขาเรียกว่าวังวนวิกฤต doom loop นะฮะ ถ้าเข้าเงื่อนไขนี้นะฮะ เกิดเศรษฐกิจโลกไม่เป็นไปอย่างที่คาด ทำไปทำมาปีนี้กลับชะลอตัวมากกว่าเป้าที่คิด มีปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ทั้งคู่เดิมและคู่ใหม่แก้ไม่จบและรุนแรงมากกว่าปีที่แล้วนะฮะซึ่งตอนนี้ให้จับตาดูที่อิหร่านนะฮะ ต่อมาครับการค้ากลับมาดูเดือดอีกไหมหลังจากปีที่แล้วเจอสงครามภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ปีนี้จะเจออะไร ก็ให้จับตาดูในคืนนี้14ไงฮะว่าถ้าศาลตัดสินว่าทรัมป์ไม่มีอำนาจในการขึ้นภาษีศุลกากรนะฮะโดยเฉพาะภาษีต่างตอบแทน เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ก็ต้องงัดภาษีอื่นภายใต้กฎหมายอื่นของกระทรวงพาณิชย์ขึ้นมาเล่นต่อซึ่งตรงนั้นน่ะทรัมป์มีอำนาจเต็มเลยนะฮะเนี่ยมันก็จะยุ่งกันใหญ่ถูกไหมครับต่อมาฮะเรื่องของ ความเชื่อมั่นและการลงทุนในเงินดอลลาร์ จะหนักกว่าเดิมไหมคือไม่เชื่อเลยและยิ่งโหมซื้อทองต่อเนี่ยนะครับและเศรษฐกิจของอเมริกาต่ำหรืออ่อนแอกว่าที่คิดไว้เยอะตรงนี้ทองคำจะขึ้นตั้งแต่ 15-30% ถือว่าสุดแล้วล่ะแสดงว่า สภาทองคำโลกมองทองคำปีนี้ยังไงไม่เกิน 30% คือครึ่งหนึ่งของการโตจากปีที่แล้วที่ขึ้นถึง 64% นะครับทีนี้ก็มาดูออกแล้วก็มีกองทุน ETF หรือกองทุนหน่วยลงคำทองคุณ กองทุนหน่วยลงทุนทองคำ ETF ที่ธนาคารโลกบอกว่า มันจะมีเงินไหลเข้าเยอะซึ่งอันนี้จันให้ทองคำขึ้นตั้งแต่ 15-30% เพราะยิ่งราคาทองคำสูง ใช้เงินเยอะแพงต้องไปลงทุนในพวก ETF ซึ่งใช้เงินน้อยกว่าแต่ก็สามารถลงทุนได้เหมือนกันนะครับส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าทองคำนักลงทุนทองคำไม่อยากให้เกิดคือเกิดอาการตกทิ้งทุบร่วงของทองคำตลอดทั้งปีนี้ซึ่งจะตกหนักตั้งแต่ -5% ถึง -20% เลยนะฮะมันจะเกิดจากสถานการณ์อะไรรู้ไหมฮะ ทำไปทำมาพลิกหมดเลยคือเศรษฐกิจปีนี้กลายเป็นว่าอเมริกากลับฟื้นดี ดันเศรษฐกิจโลกขยับขึ้นดีนะฮะโอกาสลงดอกเบี้ยทีนี้แหละครับเป็นศูนย์เลยมีแต่จะตรึง และดีไม่ดีจะกลับไปขึ้นในปี 2026 ซึ่งสูตรนี้ ก็เขียนเอาไว้ในใจนะฮะแต่ก็น่าจับตามองนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นได้หรือเปล่านะครับวันถ้าหากว่ามีตรึงอย่างเดียวกับขึ้นด้วยอันนี้น่าห่วงแล้วครับเพราะพอขึ้นดอกเบี้ยปั๊บเข้าสู่ปัจจัยที่3เนี่ยนะฮะดอลลาร์แกร่งทะยานทันทีทิ้งทองคำระเนระนาดเลยครับทีนี้ไม่ต้องห่วงกันเลยนะฮะเหมือนอย่างที่จะเคยเกิดขึ้นในตุลาคมเมื่อปีที่แล้วที่ทิ้งกันวันละ200 200 ดอลลาร์กันเนี่ยนะครับและนอกจากนี้แล้วนี่นะฮะพอทุกอย่างมันขึ้นเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะหันกลับไปลงทุนเรื่องของการเข้าซื้อดอลลาร์ นะมองสินทรัพย์ที่ผลตอบแทนจากดอกเบี้ยขาขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับหุ้นอาจจะตกลงก็เป็นไปได้ก็จะเกิดการเทขายของหน่วยลงทุนทองคำ ETF ออกมาอย่างแน่นอนถ้าหากว่าในกรณีเศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวชัดเจนและขึ้นดอกเบี้ยหรือตรึงดอกเบี้ยของอเมริกานะครับนี่แหละครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ธนาคารโลกนั้นเปิดมุมมองออกมาได้น่าสนใจนะฮะเพราะแสดงว่าเขามองว่าทองคำปีนี้สูงสุดไม่เกิน 30% นะครับติดลบเนี่ยอาจจะมีถึงลบ 20% เป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับ